เมืองโบราณเชาหยางคฤหาสน์ตระกูลหลิน ตอนนี้ครอบครัวของจี้โหยพังทลายแล้วเขาจึงทำได้เพียงไปหาตระกูลหลินเท่านั้น ตระกูลหลินเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ในเมืองโบราณเชาหยางและอิทธิพลของพวกเขาก็เท่าเทียมกับตระกูลเฉินเมื่อหนึ่งปีก่อนเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวเขาจึงวิ่งไปหาตระกูลหลินเพื่อมาเป็นคนรับใช้และฟังคำสั่งเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปเขาจึงวางแผนที่จะหาที่อยู่ใหม่เพราะเขาเป็นคนรับใช้ในตระกูลหลินและต้องฟังคำสั่งตลอดเวลาเขาจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ตระกูลหลินจึงมีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองโบราณเชาหยางและมีบันทึกโดยละเอียดเกี่ยวกับทุกคนในคฤหาสน์หากเขาปล่อยให้ตระกูลหลินไม่พูดอะไรสักคำเขาคงทำอะไรในเมืองโบราณเชาหยางได้ยากในอนาคต ดังนั้นเขาจึงกลับมายังตระกูลหลินครั้งนี้เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนในการออกจากตระกูลหลิน ไม่นานหลังจากนั้นจี้โยวอก็มาถึงห้องโถงแห่งหนึ่ง เมื่อหนึ่งปีก่อนเขาถูกตระกูลหลินพามาที่นี่หากเขาต้องการผ่านขั้นตอนเพื่อออกจากตระกูลหลินเขาก็ต้องไปที่นี่เช่นกัน แน่นอนว่ามีเพียงนักศิลปะการต่อสู้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถผ่านขั้นตอนเหล่านี้ได้สมาชิกครอบครัวหลินไม่สามารถจากไปได้อย่างง่ายดาย ผมอยากผ่านขั้นตอนต่างๆเพื่อออกจากตระกูลหลินจี้โหยพูดกับชายชราตรงหน้าเขา ชายชรามองจี้โหยอย่างพินิจพิเคราะห์แววตาของเขาก็เริ่มฉายแววประหลาดใจข้าจำได้ว่าเจ้ามาที่ตระกูลหลินของข้าเมื่อปีที่แล้วและตอนนี้เจ้าก็ทะลุผ่านไปยังขั้นที่ห้าของขั้นตอนการหลอมรวมร่างกายแล้ว เขาสังเกตเห็นว่าการฝึกฝนของชายหนุ่มคนนี้อยู่ในระดับที่ห้าของขั้นตอนการหลอมร่างกายเขาจำได้ว่าเมื่อชายหนุ่มคนนี้มาที่ตระกูลหลินครั้งแรกเขาเพิ่งอยู่ที่ระดับที่สองของขั้นตอนการหลอมร่างกายเท่านั้นผ่านไปเพียงปีเดียวแต่การฝึกฝนของเขาก็พัฒนาขึ้นมาก เขาอดไม่ได้ที่จะตะลึงกับพรสวรรค์การต่อสู้ของชายหนุ่มคนนี้สายตาของเขาค่อยๆจริงจังมากขึ้น อย่างไรก็ตามชายชราไม่รู้ว่านี่คือการฝึกฝนของจี้โหยที่เพิ่งทะลุผ่านเมื่อวันนี้ ใช่จี้โหยพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่แปลกใจเลยที่ชายชราสามารถมองเห็นการฝึกฝนของเขาได้ ทั้งนี้เพราะเขาได้ยินมาว่าระดับการฝึกฝนของชายชราผู้นี้อย่างน้อยก็อยู่ที่ระดับห้าของอาณาจักรการป้องกันขั้นสูงผู้เชี่ยวชาญที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้สามารถมองเห็นระดับการฝึกฝนที่แท้จริงของเขาได้อย่างง่ายดาย ชายชราคิดสักครู่แล้วพูดว่าฉันคิดว่าฉันรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องการออกจากตระกูลหลินคุณคงไม่อยากเป็นคนรับใช้ในตระกูลหลินต่อไปหรอก ถูกต้องแล้วจี้โหยตอบเทอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจ ชายชราคนนี้ฉลาดมากเขาเดาสาเหตุได้ว่าทำไมเขาถึงต้องการออกจากตระกูลหลินทันที จริงๆแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องออกจากตระกูลหลินตอนนี้การฝึกฝนของเจ้าได้ถึงระดับที่ห้าของขั้นตอนการหลอมร่างกายแล้วข้าสามารถยกระดับสถานะของเจ้าให้เท่ากับศิษย์ธรรมดาพวกนั้นได้นอกจากนี้เจ้าจะไม่ถูกตระกูลหลินจำกัดอีกต่อไป ชายชรากล่าวมันเป็นเพราะความสามารถประเภทนี้เองที่ทำให้เขาอยากรักษาไว้ในตระกูลหลิน หากเป็นคนธรรมดาเขาคงไม่พูดอะไรสักคำ ทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจ โดยปกติแล้วผู้อาวุโสจะไม่ค่อยพูดคุยทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาจริงจังและเงียบขรึมพวกเขาแทบไม่เคยเห็นผู้อาวุโสพูดจาสุภาพกับผู้อื่นเช่นนี้ พวกเขาไม่สามารถช่วยเดาได้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นใคร หลังจากได้ยินคำพูดของชายชราจี้โยวอก็คิดสักครู่แล้วกล่าวอย่างเคารพว่าถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องรบกวนผู้อาวุโสแล้ว เหตุผลที่เขาต้องการออกจากตระกูลหลินเป็นเพราะเขารู้สึกไม่สบายใจกับสถานะของคนรับใช้ เนื่องจากเขาสามารถกำจัดสถานะคนรับใช้ของเขาและไม่ถูกจำกัดโดยตระกูลหลินจึงไม่มีอะไรผิดกับการอยู่ในตระกูลหลินต่อไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่ใช่คนรับใช้ของคุณอีกต่อไปหากคุณพบปัญหาใดๆโทเค็นนี้จะพิสูจน์ตัวตนของคุณได้ ขณะที่เขากำลังพูดชายชราก็หยิบสัญลักษณ์สีขาวออกมาและมอบให้จี้โหย ขอบคุณครับผู้เฒ่าหลังจากได้รับเหรียญคำสั่งจี้โยวอก็โค้งคำนับและออกจากสถานที่นั้นไป เขากลับมายังบ้านของเขามันเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาจี้โยวอหันหลังแล้วปิดประตูจากนั้นเธอเริ่มศึกษาระบบการฝึกฝนเก้าเก้าเก้าครั้ง ระบบการฝึกฝนเก้าเก้าเก้าครั้งนั้นยอดเยี่ยมมากน่าจะมีฟังก์ชันอีกมากมายที่ฉันยังไม่ได้ค้นพบ จากสถานการณ์ปัจจุบันการเดินสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับเทคนิคการเคลื่อนไหวการต่อยหนึ่งครั้งสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับเทคนิคหมัดและการฝึกฝนหนึ่งนาทีสามารถเพิ่มประสบการณ์ได้เก้าเก้าเก้าเท่าจากนั้นตามเหตุผลการเตะหนึ่งครั้งสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับเทคนิคขาการตบหนึ่งครั้งสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับเทคนิคฝ่ามือและอื่นๆอีกมากมาย จี้โหยพึมพำและพยายามเตะ